ตาพังสามีนากระตังหุญยังไม่หังกาตาพังสาธุสาธุสาธุสาธอนุโมทามิอุกาสากกะลุญยังกาตาวาปะปัสังเทธาเมพันเตอาหังพันเต ปาคาสังนะจามิทุติยัมปิสังมันเตสัพพทุกขาว่าน้ําุๆลูกว่าดังๆเด้อเพิ่นบ่ค่อยได้ยนด้วานิสรณะนิพพานะสัสสิกาลนายะอิมังกาสวังอเหตวา ปับภพา,พาเีภามังพันเตผานุกัมปังอุปาทัยยะสาะทุาขานิสลนานิพานะสัสีกะลนาถายะอิมังกาสาวังกาเหตวา,พา,พาเหตวะปัภพาษา,า,า,ามังพันเต อนุคัมปังโอปาทายาสาภาโุคานิสละนานิพานาสัสิการะนาทายาเอตังกาสาวังขัตวาปัพพาเสภามัางพันเตนิสละนานิพานา ส,สัสิการะนักทายาเอตังกาสาวังธัตวะปภะเซขามังพันเตอนุกัมปังภูปาททยยาอาภาาคำว่าแค่นเพิ่นาาคำว่าแ่นี่เพา่อนคำว่าค่าแนีเพื่น ้พาสบองไปกลุ่มแก้มจันทสวีคับ่ายับเับขมาอีกรอกยับขมายับขม้าครับเพ่นยับขม้าพวเจ้ากรจับเราอยู่ใกล้นันน้องท่ยังยู่อะนสูไปแล้วแม่เขมัอดีสุดยับอันนี้ยับมากโอเค มดต้องออกไปเยอะก็มักจะคายโอเคเอาวาตังเด้อน้าแข็เ no ดังเด้อวาตังเด้อเอสซาโลมานาคาคันตาตะโจคันตานะขาโลมาเอสาเอสาโลมานะขา ตานาโจตาโจคันตาหน้าขาโลมาเกสาเกสาเกสาไปไปคุ้มผ่าไปดิไปได้สือคานคือคือคอคือคืนคออคือคือคาอคือคืาคือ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 คงออด้อออ เสืยลงได้ลงมาเนี่ล่ะเนโบรานผ่ามาแกวอันงามาหาเยนผมมาทัเทนสมอเป็นยีขานมามาผมเรียกเดจกมาที่มือคือเปนนบกขัมาบอกเมื่อั้น่ะเริ่นะฮะล่ะก็ได้บวกเรมมัเองด้ย cứ tìm được cái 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 đi lại khung Khung đi xịt lại Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ